กับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็สุหมองสุบอนว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวประกาศสบายดีพี่น้องก็สิเป็นในประเทศนอกประเทศประกาศสบายดีพี่น้อง วันนี้มาพบมาพอกับซองเจเกาเหลาพี่น้อง อ่า สบายดีป้าลุงไรคิงคำ
สบายดีป่าลุง
โมวี่น้องร้านสาวโมวี่สบายดีเลยลูก
ไม่ป่าลุง
สบายดี มันจะไปดีไปเร็ว
สบายดีงาม
ไม่ป่าลุง
จะไปดีไปเร็ว
ๆร้านสาวคนมอม มื่อนี้ ครอบครัวเฮากาได้รับข่าวดีพี่น้องจากคุณแม่ใจดีเนาะ เพิ่นเซอร์ไพรส์ของขวัญปีใหม่พี่น้อง แม่เพิ่นกาบ่ได้บอกล่วงหน้าเลยพี่น้อง เป็นของขวัญวันปีใหม่ คริสต์มาสบวกปีใหม่เลยเด้อ คุณแม่เพิ่นว่าพี่น้อง
วันคริสต์มาส
คิดมา
ก็ ขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะ ที่ support ครอบครัวเนาะ
ขอบคุณ ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะ ที่มอบข่าวดีให้กับครอบครัวเฮา
ครัวเฮาเนาะ
ขอให้คุณแม่อยู่ดีมีแรง ปีใหม่นี้ก็ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆกว่าเก่าเด้อคุณแม่เด้อ
บ่เจ็บบ่จนเด้อค่ะคุณแม่ ปีใหม่มาก็ขอคุณแม่ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนพี่น้อง แล้วก็ฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะพี่น้องให้อยู่ดีมีแฮง แข็งแรงทุกคนพี่น้อง รวยๆเฮงๆกว่าเก่าเนาะ ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงค่ะ สบายดีปีใหม่ล่วงหน้านำเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีปีใหม่คุณยาย
ที่งามสบายดีปีใหม่คุณยาย
ขอให้ ขอให้คุณยายอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวย
ขอให้คุณยายอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
บ่เจ็บบ่จนเด้อค่ะ
บ่เจ็บบ่จน
มื้อนี้คุณยายให้เงินมาเท่าไหร่ รุ่นรุ่นรุ่นน้ำประคงเด้อ
มื้อนี้คุณแม่ให้โชคใหญ่มาเลยพี่น้อง
ถือเลขก่อนหวยสิออกพี่น้อง <laughs> ถือหวยถือเลขก่อนหวยสิออก
มา
ฮ่าฮะกินข้าวบ่อยากจับ
มามาให้กินข้ามจับ
มื้อนี้คุณแม่ support ครอบครัวเฮามาเนาะให้ของขวัญปีใหม่พี่น้อง
ดีดี
สองหมื่น หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบบาทพี่น้อง เป็น เป็นทางเงินเงินไทยเนาะพี่น้อง สองหมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อยสามสิบบาทพี่น้อง แต่กาเพิ่นหักค่าธรรมเนียมไปพี่น้อง หักค่าธรรมเนียมไปนั่น เหลืออยู่เพิ่นหักไปหกร้อย หกร้อยสี่สิบบาทพี่น้อง อ่าเหลืออยู่สองหมื่น กับ แปดร้อยเก้าสิบบาทพี่น้อง ค่าธรรมเนียมเนาะเพิ่นหักไปหกร้อยกว่าบาทพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีค่าธรรมเนียมของเพิ่นเนาะ ก็เหลืออยู่สองหมื่น แปดร้อย เก้าสิบบาทพี่น้อง ก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะ ไปรับเงินมาเลยเด้อค่ะคุณแม่ แม่เพิ่นให้มา ก็บ่ได้ให้แต่เฮาดอกพี่น้องให้เพิ่นให้แบ่งญาติพี่น้องนำเนาะหลายผู้หลายคน ที่ในครอบครัวเฮานี่แหละ รุ่นนำกันพี่น้อง
สามสิบ สามสิบเอ็ดพี่น้องโอ้ย
สามสิบเอ็ดวันที่สามสิบเอ็ด
วันที่สามสิบเอ็ดว่ามีผู้ใดสิได้แน่พี่น้องมาลุ้นกัน
สามสิบเอ็ดรุ่นนำกันพี่น้องว่ามีไผแน่สิได้เงินก้อนใหญ่แบบนี้พี่น้อง ติ๊กตอกติ๊กตอกมีไผแน่ รุ่นรุ่นรุ่นนำกันพี่น้อง เพิ่นให้มาจัดปีใหม่เนี่ยพี่น้อง แต่ว่าเจ๊กับเราก็บ่เคยบ่เคยจักเทื่อพี่น้องพัดแต่เกิดมาอายุสามสิบสี่ปีแล้วพี่น้องบ่เคยได้จัดปีใหม่จักเทื่อเป็นปีแรกพี่น้องที่ที่ได้จัดเนาะเพราะว่าทางกันฝั่งลาวเฮาก็ บ่ค่อยได้เฮ็ดปีใหม่พี่น้องส่วนหลายก็ สิเฮ็ดแต่แบบว่าเล่นแต่สงกรานต์เนาะปีใหม่ลาวเฮาก็คือสงกรานต์พี่น้อง แต่ปีใหม่ของอัน ทางเพิ่นก็เฮาก็คอยโชคดีไปนำพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะคุณแม่ถ้าบ่มีคุณแม่ หรือว่าบ่มี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องแล้วก็หมู่คู่ทุกคนเนาะคือสิบ่มีมื้อนี้แหละพี่น้อง คือสิบ่มีมื้ออันได้จัดปีใหม่ดอกพี่น้อง <laughs> เจ๊กับเราก็ อ่า แบบว่าบ่เคยพี่น้อง ตื่นเต้นพี่น้องดีใจปีเป็นปีแรกที่ได้เฮ็ดเนาะ แต่ก็มีอันคุณแม่เพิ่น support มาให้เลี้ยงอาหาร เลี้ยงอาหารแบบว่าญาติพี่น้องแหน่เนาะพี่น้อง โอ้ยคำจับ แต่ในมีมีรายชื่อเลยพี่น้องคุณแม่เพิ่นเขียนเข้ามาว่ามีรายชื่อไผแหน่ มีหลายพี่น้อง ประมาณ สิบ สิบกว่าคนพี่น้อง สิบกว่าคน รายชื่อที่ว่าคุณแม่ให้ของขวัญปีใหม่เนาะ อ่าแบ่งก็บ่ได้ให้แค่ว่าให้เจ๊กับเราดอกพี่น้อง ให้ญาติพี่น้องแหน่ เพิ่นให้
อืมอืม
อืมน้องโมวี่อยากอยากอยากให้ขี้ดินลูกหล่ะ
อืม
อ่าก็ให้ทางญาติพี่น้องพี่น้อง
บ่เล่นกี่ดินนะ
ให้ทางเงิน เงินให้ทางเงินมาซื้ออัน อาหารเลี้ยงเนาะพี่น้องแล้วก็ให้โบนัสเป็นของขวัญปีใหม่นำก็ขอบคุณคุณแม่อีกครั้งเด้อค่ะ ขอให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนเด้อค่ะคุณแม่ขอให้คุณแม่เฮงๆรวยๆ ปีใหม่มาก็ขอให้ คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรง รวยๆเฮงๆกว่าเก่าค่ะคุณแม่ให้มาสองหมื่นก็ขอให้คุณแม่ได้กลับไปสองร้อยล้านเด้อคุณแม่
พันละ
ร้อยล้านพันล้านแสนล้าน <laughs> หมื่นล้าน <laughs> ขอให้คุณยายอยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ ที่คอยซอยเหลือมาโดยตลอดเนาะ
<coughs> กินครับอืมอืม
มีคำได้ยี่สิบบาท <laughs> แต่ในในในหันนะ
อืม
มีรายชื่อคิงคำอยู่รุ่นนำกันพี่น้อง <laughs> เขาสิมีคิงคำบ่
ก่อนอื่นต้องขอบคุณ ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่คุณแม่ใหญ่ใจดี
ทางเมืองนอกเนาะพี่น้อง เป็นอยู่ทางประเทศนอกพี่น้องแต่เพิ่น ฝากมาให้กับครอบครัวเฮามาโดยตลอดเลยพี่น้องเพิ่นเพิ่นแบบว่า ให้อุดหนุนหรือว่า สนับสนุนเฮามาโดยตลอดพี่น้องมอบแต่สิ่งดีๆเข้ามาก็ขอให้คุณแม่ ดีมีแฮงเด้อค่ะ เจ๊กับเราก็ดีใจพี่น้องที่ที่มีแบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวเฮาเนาะ ปีใหม่นะพี่น้องเห็นแต่ว่าเออ ปีใหม่ปีใหม่นะพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าความหมายเป็นจั่งใดดอกพี่น้องเพราะว่าบ่เคย เอาจากใจจริงพี่น้องบ่เคย อ่า ปีใหม่สงกรานต์เนาะพี่น้องส่วนหลายก็ได้แต่สงกรานต์เฮ็ดลูกหล่ะ <laughs> อย่าเล่น อย่าดมมือแม่ <laughs> มือสกปรกบ่ได้ละ
อ่า
พี่ข้าอวยพรให้คุณยายแล้ว โมวี่
อวยพรให้คุณยายเด้อ
มามาขอบคุณคุณยายแน่
<coughs>
คุณยายได้เฮ็ดเฮือนงามให้โมวี่นะ
อืม
น้องโมวี่พี่น้องไปไว้ลูก โมวี่จ้า
ขอบคุณคุณยายไหมล่ะ
ที่เพิ่นช่วยเหลือครอบครัวหน้าเฮาเนาะพี่น้องก็เป็นคุณแม่ใจดีนี่แหละค่ะ
ขอบคุณคุณยายหลายเด้อที่ช่วยครอบครัวคิงคำ ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง
โดย
ขอให้คุณยายรวยรวยเฮงเฮง
แม่น
ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรง
แม่น ก็ดีใจพี่น้องเป็นเป็นปีแรกพี่น้อง ที่
ตั้งแต่เกิดมาหาก็ได้จัดเนาะ
อ่า แม่
เพราะว่ามีเจ้าภาพใหญ่คุณแม่ใหญ่
มีเจ้าภาพพี่น้องถ้าบ่มีคุณแม่ก็คือสิบ่ได้จัดดอกพี่น้อง หรือว่าก็บ่ฮู้ซ้ำว่าอันปีใหม่หรือว่าเป็นจั่งใด เมื่อก่อนก็เจ๊กับเราก็เคยฮู้อยู่แต่ว่าไปทำงานอยู่กรุงเทพก็บ่เคยแบบว่าได้จัดแจงเองเนาะพี่น้อง บ่เคยได้เฮ็ดเองหั้นนะ มีแต่แบบว่าเอ้ยได้กินจากเพิ่นได้รับจากเพิ่นเนาะ ได้รับแต่ว่าเออปีใหม่ปีใหม่นะพี่น้อง แต่ก็บ่เคยได้แบบว่าสัมผัส แบบว่ามาจัดแบบเป็นครอบครัวของตัวเองอะนะพี่น้องบ่เคยคิดเคยฝันดอกว่าสิมีแบบว่า เออมีผู้ใหญ่เพิ่น support ใจดีเข้ามาแล้วก็ เลี้ยงเอื้อยเลี้ยงน้องของเราอะนะพี่น้อง เคยกินแต่แบบว่าอยู่ไทยเนาะพี่น้องที่เฒ่าแก่เพิ่นเลี้ยงก็ก็ได้กิน นะพี่น้องแต่บ่เคยได้กินแบบว่ามาให้เอื้อยน้องอิ่มอกอิ่มใจได้ทั้งเงินแบบว่า ได้ทั้งอ่า กินพี่น้องอิท้องก็อิ่มเนาะเงินก็ได้หาสิได้ได้พี่น้อง เจ๊กับเราก็บ่เคยคิดเคยฝัน คุณแม่เพิ่นก็ บ่บ่ได้บอกดอกพี่น้องเพิ่นก็เซอร์ไพรส์มื้อนี้เนาะเพิ่นไปเซอร์ไพรส์เมื่อ วันที่สามสิบพี่น้อง แต่เพิ่นก็แบบว่าบ่ได้โทรหาเราดอก บ่ได้โทรแบบว่าบอกล่วงหน้านะพี่น้อง ว่าสิฝากเงินมาให้เนาะ แต่ก็จั่งใดก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ ที่เมตตาครอบครัวเราเนาะ เอาล่ะพี่น้อง เจ๊กับเราเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก่อนอื่นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านหมู่คู่ทุกคนเด้อพี่น้องที่คอยติดตาม คอยให้กำลังใจเจ๊เกาเหลาเนาะจนได้มาฮอดจุดนี้พี่น้องได้ ให้ครอบครัวเฮาเนาะก็ขอให้ ทุกคนอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีป่ะลุง
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจเกาเหลาเด้อพี่น้อง ขอ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง แต่ขาดบ่ได้ก็คือคุณแม่เด้อค่ะขอให้คุณแม่อยู่ดีมีแรง ครอบครัวคุณแม่ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุขคนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อค่ะคุณแม่ รวยๆเฮงๆค่ะ ไปแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้อง